วัสดีค่ะ วันนี้เรามาเคลียร์คอกนะคะ น้องลอกคราบครั้งที่ห้าแล้ว นี่นะคะ น้องลอกคราบพี่เอกเอาเกาะไว้ข้างๆเลย เกาะไว้ที่นี่น้องจะได้ลอกได้เฮ้ยเอาเกาะที่กรงเลย เกาะที่เออนั่นแหละนั่นแหละ น้องลอกคราบนะคะใส่เสื้อกั๊กแล้วเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เห็นชัดดี นี่ ถ้าน้องลอกคราบครั้งนี้น้องจะมีปีกแล้วนะคะ นี่ ลอกคราบครั้งที่ห้านะคะตอนนี้น้อง หิวแสง น้องหิวแสงจ้ะพอเปิดคราบปุ๊บน้องจะย้ายฝั่ง จากร่มมาหาแดดทันทีเลย นี่ เยอะไหมคะ อ๋อ ยังไม่หมดนี่ น้องลอกคราบครั้งที่ห้าแล้วนะ แล้วน้องจะจับคู่แล้วนะคะ แต่ถ้าน้องจับคู่แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกที จับคู่แล้วน้องก็จะวางไข่นะคะ ตอนนี้ ก็เลยเก็บ เคลียร์คอกเก็บขี้ก่อนเลยจ้ะ ขี้นี่เอาไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยอย่างดีนะ
มานี่เลยปลาเข้าคอหาก็ไม่ได้เร็วๆมานี่
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย แล้วก็เป็นอาหารปลาได้นะ พวกปลานงปลานิลอะไรเงี้ยปลาดุกปลาดุกกินหมดเลยนะ เหยียบเหยียบลอกค่ะ กำลังลอก ถ้าลอกปุ๊บน้องใส่เสื้อกั๊กเลยนะ กำลังไล่ลอกหลายๆตัว เยอะเลย อยู่ใต้ใบอีกเยอะเลยนะเนี่ย อยู่ข้างใต้อยู่ใต้การที่เราวางไว้อะ เพราะว่า ฝั่งนี้เราเก็บที่อยู่เขาเลยหลบ อันนี้แค่นิดเดียวยังได้เกือบครึ่งถุงแล้วเนี่ย เก็บวันแรก สนุกกับการเก็บขี้ตั๊กแตนไม่เหม็นนะคะ ไม่เหม็น ขี้ตั๊กแตนไม่เหม็น เพราะน้องกินพืช น้องกินพืช เลี้ยงง่าย ไม่ส่งเสียงดังด้วย ไม่รบกวน แล้วก็ขี้ไม่เหม็น อันนี้ข้อที่หนึ่งเราเริ่มแล้ว เริ่มเก็บขี้ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะเอาเอาทรายมาวางให้น้องเริ่ม เริ่มวางไข่ เดี๋ยวน้องจับคู่แล้วจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ